สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook Twitter Instagram
และ everything jingle bell ที่อยู่ในโลกใบนี้นะ
เล็กซี่มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ กับประเด็นร้อนๆประเด็นที่ใครหลายคนจับตามองว่าคู่รักเน็ตไอดอลเนี่ยสรุปเขาเลิกกันหรือเปล่า หรือว่าไม่เลิกกันน้องๆหลายคนให้พี่เล็กซี่เนี่ยออกมาขยี้นะคะเล็กซี่ขออนุญาตขยี้แบบตรงไปตรงมานะคะ ไม่ได้ระบุชื่อใครแต่อย่างใดนะคะ บอกเลยว่าคู่รักคู่นี้สร้างกระแสค่ะชัดเจนไหมคะดูปากฉันอีกรอบค่ะ สร้างกระแสค่ะนะคะ จากเอ่อการ การดู Instagram และการดู Facebook การดู Socialcam ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างให้น่าคิดนะคะ บอกว่าเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้งอนเอ่อไม่ได้งอนกันไม่ได้อะไรกันทั้งสิ้น เพียงแค่ร้องเพลงบางเพลงแล้วรู้สึกว่ามันเศร้ามากอะไรอย่างเงี้ยคือขอบอกนิดนึงนะคะว่า เออมันประจวบเหมาะกับการที่แยกกันลงภาพเดี่ยว แล้วก็ อีกคนนึงบอกว่า คนอกหัก คนถูกทิ้งกับบทเพลงพวกนี้นะคะ แล้วก็รูปเดี่ยว แล้วก็บอกว่าจะพยายาม ง้อให้ได้ จะกลับเอ่อจะพยายามให้เป็นเหมือนเดิม มันคืออะไรคะ คือถ้า คือถ้าวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ย บอกตามตรงแล้วกันเนาะว่า สร้างกระแส แค่เนี้ยไม่มีอะไรเลยอะชัดเจนปะคือเคลียร์ชัดเนอะสื่อส่วนแฟนคลับจะมาถล่มฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ละกันเนอะในฐานะที่เราก็ติดตามน้องสองคนนี้มาตลอด แล้วก็รู้สึกชื่นชม ชื่นชอบมาตลอดนะคะ ก็ทำเอาชาวโซเชียลต่างๆ ตกอกตกใจกันไปเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าสร้างกระแสแบบนี้นะคะ ฉัน ตกใจแล้วก็พี่ๆนักข่าวคนอื่นตกใจเช่นกันนะคะเล็กซี่ขยี้ดาราไปก่อนละ สวัสดีค่ะ